ประจักษ์เข้าถึงที่
เพคะ
นี่เครื่องลงตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เมื่อเย็นกระหม่อม เข้าวังแล้วกระหม่อมก็รีบตรงไปที่วังอรุณรัตน์ทันที
อ๋อ นี่เด็จพ่อกับพี่ชายทัศน์ทรงวางแผนหลอกหญิงใช่ไหมคะ ไหนว่าจะให้หญิงโทรทางไกลคุยกับพี่ชายที่สวิต
สิงแก้ว พ่อไม่ได้ปลดหญิงนะ เรื่องโทรทางไกลเนี่ย หญิงเป็นคนคิดเอง เพียงแต่ว่าพ่อไม่ได้บอกเรื่องชายทัศน์กลับมาวันนี้ เพื่อจะมาพบลูกหญิง
ผู้หญิงเป็นเพศที่เข้าใจยากที่สุดในโลก ผู้ชายที่ยึดมั่นในเหตุและผลอย่างชายรถคงไม่มีวันเข้าใจผู้หญิงที่ไร้เหตุผล